สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชาเป็นคลิปเปิดแบ่งปันเหรียญเสมาพุฒซ้อนบูชาครูรุ่นแรกเก้ารอบหลวงปู่คีบธีรปัญโญ วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนมคลิปก่อนหน้านี้เราเป็นคลิปเปิดสั่งจองไปแล้วนะครับรายละเอียดการปลุกเสกต่างๆนะครับเราลงไว้ในคลิปเปิดสั่งจองไว้แล้วคลิปนี้เราจะมาเปิดลังเพื่อคละเนื้อกันนะครับรุ่นนี้เขาสร้างน้อยนะครับจำนวน สี่สิบเก้า ลังหรือว่า สี่พันเก้าร้อย เหรียญในหนึ่งลังเนี่ยจะมีการันตีเนื้อเงินหน้ากากทองคำอยู่สองเหรียญเนื้อเงินลงยาฝังเพชรหนึ่งเหรียญเนื้อเงินลงยาหนึ่งเหรียญรวมทั้งหมดมีโอกาสได้ลุ้นเนื้อเงินถึงสี่เหรียญแล้วก็มีเนื้อนวะหน้ากากเงินสองเหรียญเนื้อนวะฝังเพชรหนึ่งเหรียญเนื้อนวะเพ้นหนึ่งเหรียญเนื้อนวะลงยาหนึ่งเหรียญรวมเนื้อนวะทั้งหมดห้าเหรียญสรุปก็คือในหนึ่งลังจะมีลุ้นเนื้อเงินสี่เหรียญเนื้อนวะห้าเหรียญลุ้นเนื้อเงินหน้ากากทองคำเนี่ยถึงสองเหรียญเลยนะครับถือว่าสุดคุ้มเลยเดี๋ยวเราจะมาเปิดลังเพื่อคละเนื้อกันเลยนะครับ เดี๋ยวสององค์นี้จะเปิดให้ชมตอนท้ายคลิปนะครับ เหรียญหนึ่งจะเป็นแจกในพิธีอีกเหรียญหนึ่งจะเป็นรายการที่เก้า เดี๋ยวเปิดให้ชมตอนท้ายคลิปนะครับ ยังไม่มีคนจองนะครับ อันนี้เป็นใบรายการ ในหนึ่งลังเนี่ยลุ้น ถึงหนึ่งร้อยรายการก็คือเราจะลุ้นไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ถือว่า สุดมากนะครับ หนึ่งร้อยรายการ สมมติคนบูชาไปสามลุ้นก็จะไม่ซ้ำกันเลย เขาไม่มีชี้เป้ามานะครับ ไม่มีรัดหนังยางมา เป็นเสมา พุฒซ้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเทเพื่อคละเนื้อกันเลย กล่องค่อนข้างจะหนักมาก เราเปิดให้บูชากันอยู่ที่ลุ้นละ สี่ร้อย บาท ถ้าเอา สาม ลุ้น คิด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท จัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกเก็บเงินปลายทางโอนก่อนได้นะครับ แล้วแต่คนสะดวก บูชาหนึ่งเหมือนได้สองนะ ได้หลวงปู่คีบด้วย แล้วก็สมเด็จลุนด้วยนะครับ เป็นอาจารย์ของหลวงปู่คีบ จำนวนในการจัดสร้างนะถือว่าไม่มากนะครับ สี่สิบเก้า ลังหรือว่า สี่พันเก้าร้อย เหรียญ แล้วหลวงปู่คีบอะตอนนี้ คนที่ขออนุญาตจัดสร้างน่ะน่าจะได้ประมาณสักยี่สิบรุ่น ถือว่าไม่เยอะนะ ถ้าเทียบกับหลวงพ่อพัด หลวงพ่อพัดนี่สองร้อยกว่ารุ่นนะครับ หลวงปู่คีบนี่จัดสร้างได้ประมาณยี่สิบรุ่น คาดว่าปีนี้ตลอดทั้งปีนะครับ ที่จะออกมา ถือว่าปีนี้เป็นปีทองนะครับ เป็นปีของหลวงปู่คีบ ชื่อเสียงท่านโด่งดังมาก เป็นเกจิ ที่มีอายุเก้ารอบนะครับ หนึ่งร้อยแปดปีเนี่ย เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะแกะให้ชมเป็นตัวอย่างสักสามลุ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะค้ากันประมาณนี้ เดี๋ยวไปชมตอนท้ายคลิปกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมรายละเอียดเหรียญที่เราสุ่มกันมาจำนวนสามลุ้นนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญแจกในพิธีนะครับ กล่องเขาจะเป็นกล่องทึบสีแดงแบบนี้ เป็นเหรียญแจกในพิธี เปิดออกมา ด้านในจะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ เหรียญแจกในพิธีนะครับ สวยงาม สวยงามมากนะครับ เหรียญแจกในพิธี เปิดให้เหรียญละสี่ร้อยบาท เท่ากับรายการลุ้นนะครับ เพราะว่าคนที่จะได้เหรียญแจกในพิธีคือต้องเป็นคนที่ไปร่วมงานนะครับ ได้มาจำนวนหนึ่งเหรียญ อันนี้คือด้านหน้า ด้านหลัง จะต่อคำว่าแจกไว้นะครับ เป็นเหรียญแจกในพิธี เลขโค้ดสามเจ็ดเปิดให้เหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับ มีแค่เหรียญเดียวตามนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นรายการแถมยกลังนะครับ เป็นรายการที่เก้า เขาเป็นรายการแถมยกลัง จะเป็นเหรียญหล่อ เนื้อสำริด ลุ้นหน้ากากทองคำ ลุ้นหน้ากากเงิน แล้วก็ลุ้นหน้ากากนวะ จะไม่แกะซีลให้นะครับ เพราะว่า จะให้ไปลุ้นหน้ากากกันนะครับ เพราะเขามีให้ลุ้นหน้ากากทองคำ หน้ากากเงิน หน้ากากนวะ เนื้อโดยพื้นฐานเขาจะเป็นเนื้อสำริด เป็นเหรียญหล่อ สร้างจำนวน ห้าสิบเก้า เหรียญ เป็นรายการที่เก้า เข้ามาเป็นแถมยกลังนะครับ จะยังอยู่ในซีลเดิมแบบนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ รายการแถมยกลัง ทักมาถามอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นรายการลุ้น จะเป็นกล่องทึบสีดำแบบนี้ ที่หน้ากล่องจะเขียนว่าบูชาครู เหรียญเสมาพุฒซ้อน อายุวัฒนมงคล หนึ่งร้อยแปด ปี หลวงปู่คีบธีรปัญโย วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาจะเป็นกล่องแบบนี้ เปิดกล่องมา จะมีใบรายการติดมาด้วยนะครับ อันนี้ได้เป็นรายการที่ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง เนื้ออัลปาก้าซาตินลงยาจีวร จัดสร้าง สี่สิบ เหรียญ มีบอกไว้ให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินลงยาจีวร เป็นเสมานะครับ พุฒซ้อน ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่คีบ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นสมเด็จดุลนะครับ เป็นอาจารย์ของหลวงปู่คีบ ข้างบนจะเขียนว่าบูชาครู หนึ่งร้อยแปด อยู่ตรงเลขศูนย์เนี่ยจะเขียนว่าเก้ารอบ จะเขียนว่าเก้ารอบอยู่ตรงเลขศูนย์นะครับ อันนี้คือด้านหน้าเหรียญ ด้านหลังเหรียญ ก็จะเป็นยันห้านะโมพุทธายะ ด้านล่างจะเขียนว่าอายุวัฒนมงคลหนึ่งร้อยแปดปี หลวงปู่คีบธีรปัญโยวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีตอกเลขโค้ดเป็นเลขโค้ดไทย แล้วก็ตอกโค้ดนะครับ อันนี้คือด้านหลัง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่สองที่เราสุ่มมากัน ตัวอย่างที่สองที่เราสุ่มมาเจอเป็นรายการที่ สามสิบจุดหนึ่ง เนื้อมหาชนวนหน้ากากทองระฆัง จัดสร้าง สี่สิบ เหรียญ เป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากทองระฆัง สวยงามมากครับ อันนี้คือด้านหน้า ด้านหลัง รายละเอียดต่างๆจะเหมือนกัน ต่อโค้ดบริเวณเดียวกันเลยครับ เป็นเลขโค้ดไทย แล้วก็ต่อโค้ดศาลา เนื้อมหาชนวนหน้ากากทองระฆัง เดี๋ยวเราไปชม ตัวอย่างที่สามกัน ตัวอย่างที่สามเจอรายการที่ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เนื้ออัลปาก้าซาติน ลงยาส้ม ลงยาจีวร ขอบราชาวดี จัดสร้าง สี่สิบ เหรียญ เนื้ออัลปาก้าซาติน ลงยาพื้นสีส้ม ลงยาจีวร แล้วก็ขอบลงยาราชาวดี สวยงามมาก อันนี้คือด้านหน้า ด้านหลังตอกเลขโค้ดบริเวณเดียวกันเลยนะครับ เลขโค้ดไทย แล้วก็ตอกโค้ดศาลา ด้านหลัง สวยงาม ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี เป็น ไลน์ แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า ถ้าใครแอด ไลน์ แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ ไลน์ แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง ไลน์ แอดได้ง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาเอาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ